การระบาดของโควิด สิบเก้า และนโยบาย work from home เพื่อลดความเสี่ยงของการแพร่เชื้อในที่ทำงาน แต่ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่ทำงานที่บ้านได้อย่างสะดวก ทำให้ co-working space กลายเป็นตัวเลือกค่ะ แล้วก็นับเป็นธุรกิจที่มีอัตราการเติบโตสูงด้วยนะคะคุณผู้ชม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ มีการสำรวจพบว่ามี co-working space ในประเทศไทยราวๆ หนึ่งร้อยสี่สิบ แห่ง ใช้พื้นที่กว่า หนึ่งจุดหก แสนตารางเมตร ในพื้นที่ย่านธุรกิจของเขตเมืองชั้นใน และยังมีแนวโน้มที่จะขยายผลต่อเนื่องด้วยนะคะ ทั้งในแบบบริษัทของการที่ให้เช่า ทั้งเป็นองค์กรหรือว่าการเช่าในรายบุคคลค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ จะบอกว่าหลายธุรกิจเนี่ยตอนโควิด สิบเก้า ได้รับพิษเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็เปลี่ยนอยากจะหันมาทำ co-working space แบบนี้ก็มีเยอะเหมือนกันค่ะ ซึ่งหากมอง co-working space ในความหมายที่กว้างขึ้นนะคะ เป็นพื้นที่ส่วนกลาง พื้นที่ทำงานและพื้นที่ทำกิจกรรมได้ด้วยแบบ Public Space จริงๆ ในกรุงเทพเองก็ยังไม่ได้มีมากนักเท่าไหร่ค่ะ เร็วๆนี้นะคะ ดิฉันได้ไปที่อาคารสี่พระยาวานิชค่ะ พบแนวคิดที่น่าสนใจทีเดียว เป็นการแบ่งพื้นที่ธุรกิจส่วนหนึ่ง มาเป็นพื้นที่สร้างสรรค์อย่างที่ว่านี้เอง เปิดพื้นที่ให้ผู้คนได้ใช้ประโยชน์ด้วยความตั้งใจที่จะพัฒนาคน แล้วก็พัฒนาย่านไปพร้อมกันค่ะ
อาคารสี่พระยาวานิชซอยซับถนนสี่พระยาเขตบางรักกำลังจะเป็นหมุดหมายใหม่ของคนในย่านนี้ จากแนวคิดการเปิดพื้นที่สาธารณประโยชน์หรือ Public Space ค่ะ พื้นที่ประมาณ สามสิบ ตารางเมตรตรงนี้จะเป็นอะไรได้บ้าง คือคำถามตั้งต้นเพื่อเตรียมรองรับผู้คนกับความต้องการใช้งานที่หลากหลาย
ค่อยๆคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรได้บ้าง นะเราคิดว่าถ้าเราอยู่ในพื้นที่ใดก็ตามเนี่ย เราก็ควรจะต้องมีอะไรที่ยึดโยงอยู่กับย่านนั้นๆเนาะ แม้ว่าตัวตัวแต่ละคนมาเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นผู้อยู่อาศัยในย่านแต่เดิม แต่เราคิดว่าเราก็จะต้องทำความเข้าใจแล้วก็เรียนรู้ว่า ย่านนั้นนั้นมีคุณลักษณะแบบไหน มีองค์ประกอบของอะไร โจทย์ของพื้นที่ก็เลยอยากให้มีกลุ่มผู้ใช้เนี่ยมากกว่าหนึ่งกลุ่ม นะโดยชัดเจนแล้วก็เพื่อมามีเกิดปฏิสัมพันธ์บางอย่างร่วมกันในพื้นที่ เพื่อทำนำไปสู่สิ่งที่เราเชื่อว่ามันคือ ความหมายของ Public Space จริงๆนะครับ
การเปิดพื้นที่กลางให้คนเมืองได้เข้ามาใช้งานราคาถูกหรือฟรีในบางกิจกรรม อาจเป็นสิ่งที่ไม่ง่ายนักในย่านธุรกิจในกลางเมืองแบบนี้ นอกจากบริการขั้นพื้นฐานเช่น Wi-Fi หนังสือ สิ่งที่เป็นคุณค่าอัตลักษณ์ในย่าน หรือบริบทของเมืองก็อาจถูกเก็บเกี่ยวมารวมไว้ในการออกแบบที่นี่ด้วย เป็นเหตุผลให้ทีมงานต้องพยายามสำรวจเพื่อหาคำตอบค่ะ
เท่าที่เมื่อกี้เราเดินนะมันก็คือซอยหลังวัดหัวลำโพงเนี่ยแต่อย่างน้อยเนี่ยแม้ว่าเราเดินแค่ซอยเดียวมันก็เป็นเหมือนภาพย่อยของสังคมของย่านนะครับสิ่งที่เราต้องทำแน่ๆก็คือเรียนรู้ ว่าเราอยู่ท่ามกลางอะไรบ้าง แล้วลงไปค่อยๆคุยค่อยๆถามค่อยๆสังเกตดูว่าวิถีชีวิตของแต่ละคนมันเป็นยังไงถ้ามันมีตรงไหนที่เราคิดว่า อ่ามันส่วนที่ขาดแล้วเราพอมีพื้นที่ร่วมกันตรงกลางได้เนาะเช่นอาจจะเป็นพื้นที่นั่งทำงานสบายๆไหมโดยที่ไม่ต้องไปลำบากอยู่ในร้านกาแฟหรืออะไรแบบนี้นะหรือว่าจะมีแบบห้องสมุดไหมในบางรูปแบบ นะหรือจะเป็นพื้นที่กิจกรรมสำหรับบางกลุ่มวัยเช่น ผู้สูงวัยที่จะมารวมกันแล้วอาจจะจะทำกิจกรรมอะไรร่วมกันทั้งในสเปซ แล้วก็ทั้งรอบๆสเปซนะเราคิดถึงโอกาสของการให้เกิดสิ่งนี้ทั้งคู่
กระบวนการแบบนี้อาทิตย์ยังมองว่าน่าจะถูกนำไปใช้กับนโยบายพื้นที่สร้างสรรค์สาธารณะของกทมที่เหมาะสมกับวัฒนธรรมในย่านนั้นๆด้วย เพราะแต่ละพื้นที่มีต้นทุนและความต้องการที่หลากหลายแตกต่างกันค่ะ
ถามว่าที่ผ่านมากทมมีพื้นที่สาธารณะหรือว่า Public Space ไหม ก็มีหลายรูปแบบนะคะ อย่างเช่น ศูนย์กีฬา ลานกีฬา สวนสาธารณะ หรือแม้แต่ห้องสมุดทั้ง สามสิบหก แห่งทั่วเมืองค่ะ ที่น่าจะเหมาะกับการใช้งานเชิงออฟฟิศที่สุดแล้วนะคะ แต่ก็ยังพบว่าผู้ใช้บริการไม่มาก เข้าถึงได้น้อย ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายทีเดียวค่ะ แล้วผู้ลงสมัครผู้ว่ากทมในครั้งนี้เขามีแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง มาดูพร้อมกันเลยค่ะคุณผู้ชมคุณชัชชาตินะคะมีนโยบายพื้นที่สาธารณะอเนกประสงค์ทั่วกรุง เช่นห้องหรือว่าลานอเนกประสงค์กระจายทุกเขตค่ะ โดยเปิดให้ประชาชนเข้าใช้ทำกิจกรรมได้ อีก สาม คนนะคะที่คล้ายๆกันเลยก็คือมีการใช้พื้นที่สีเขียวมาเป็นพื้นที่สร้างสรรค์สาธารณะ อย่างคุณสุชัชวีค่ะ เสนอสวนสาธารณะ ฉบับกระเป๋าหรือว่าขนาดย่อมแบบ Pocket Park ค่ะ คุณสีทานะคะ มุ่งเพิ่มพื้นที่สีเขียวทุกเขต ให้ประชาชนสามารถปักหมุดจุดรกร้างผ่านแอปพลิเคชันเพื่อนำไปพัฒนาต่อยอดได้ และสุดท้ายคุณสกลทีค่ะ หวังว่าจะมีการสร้างระบบ smart pole ในสวนนะคะอำนวยความสะดวกให้ Wi-Fi ฟรีด้วย ไฟส่องสว่างด้วยค่ะ แนวคิดที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามองในมุมของนักการตลาดก็จะเห็นว่าจะเกิดประโยชน์สูงสุดได้สิ่งที่ขาดไม่ได้คือการมองที่ตัวผู้ใช้ค่ะ หรือว่าประชาชนนี่แหละ เขามีความต้องการอย่างไร จะทำให้เข้าถึงพื้นที่ได้สะดวกได้อย่างไรนะคะ และสิ่งอำนวยความสะดวกในพื้นที่นั้นๆ จะตอบโจทย์จริงหรือไม่ ซึ่งถ้าเกิดว่าคิดในเชิงโมเดลธุรกิจดีๆ อาจช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของการลงทุนในเมืองได้ด้วยค่ะ
มันต้องทำให้สิ่งนี้มันเข้าถึงง่ายก่อน ฉะนั้นนี่น่าจะเป็นโจทย์สำคัญมากกว่า การมี co-working space ที่ดีใช้ได้จริงแล้วเยอะขึ้นแน่นอน มันจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีกว่านี้ ค่าใช้จ่ายที่อาจจะต้องถูกกันไว้สำหรับค่าเช่า co-working space แพงๆ อย่างน้อยวันละ สองร้อย สี่ร้อย ก็ว่าไปเนี่ย จะถูกเอาไปใช้กับส่วนอื่นมากกว่า แล้วในแง่มุมหนึ่งผมคิดว่าหน่วยงานราชการต่างๆ อาจจะไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้ลงทุนทำเอง แต่จะต้องออกกฎออกกติกาหรือออกการสนับสนุนให้เอกชนเนี่ยเป็นคนที่สามารถทำสิ่งนี้ได้ง่ายขึ้นมากกว่า เพราะอย่าลืมว่ามีหลายๆคนที่พร้อมจะลงทุนแต่แบบอาจจะต้องการสิ่งที่มันช่วย ไม่ว่าจะเรื่องของภาษีเรื่องของการลดหย่อนเรื่องของสิทธิประโยชน์ต่างๆที่ทำให้เขาแบบอยากลงทุนมากขึ้นอ่ะ
ที่ผ่านมากทมไม่เคยมี co-working space ที่รองรับคนทำงานหรือว่านักเรียนแบบจริงๆจังๆเลยนะคะ เราก็จะเห็นบางแห่งค่ะที่เป็นองค์กรภาคประชาชนจัดตั้งบ้างในห้างสรรพสินค้า แต่มันก็ต้องเข้าไปถึงในห้างนู่นแน่ทำยังไงนะคะ ให้มาสู่ชุมชนแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น น่าสนใจจริงๆว่าผู้ว่ากทมสมัยหน้าจะทำให้เกิดขึ้นได้จริงไหมคุณบุษรินทร์
ค่ะ จริงๆดิฉันไปเที่ยวมานะช่วงสงกรานต์แล้วก็ไปแถบแถบชันเมืองเห็นธรรมชาติสวยงามเยอะเลย ถ้าตรงนั้นทำ co-working space ได้ด้วยเนี่ย แต่ทำให้เหมาะกับบริบทของพื้นที่ก็น่าสนใจไม่น้อยเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะที่คุณพิชยาพรบอกว่ามีแต่ในชั้นในด้วยแถมยังต้องเสียเงินด้วย อันนี้ถือว่าไม่ค่อยดีต่อสุขภาวะคนเมืองเท่าไหร่
ค่ะอย่างพวกเราเรานี้อยู่แถววิภาวดีนะคะ ถ้าเกิดว่าจะเข้าไปแถวสาทรเนี่ยโอ้โหต้องมีทั้งค่ารถ
ค่ะ
พอไปถึงแล้วยังต้องจ่ายค่าเข้าอีก นับเป็นชั่วโมงแบบนี้ ถ้าเกิดว่าฟรีได้ตามนโยบายของกทมนะคะ เราก็เอาเงินส่วนนี้ไปทำประโยชน์อย่างอื่นกระตุ้นเศรษฐกิจในย่านได้อีกด้วยค่ะ
ค่ะค่ะดิฉันฟังดูก็อันนี้เป็นเพียงแค่นโยบายเดียวนะคุณพิชยาพรโพสง่าก็ยังมีอีกหลายนโยบายที่ไปรวบรวมมาแล้วก็คุยกับผู้ว่าด้วยนะคะอยู่ใน The Active นะไปร่วมชมร่วมฟังกันได้ด้วยนะคะค่ะช่วงนี้ขอบคุณคุณพิชยาพรนะคะ